สวัสดีครับ ผมโจ ฮักนะสารคามนะครับ วันนี้พร้อมด้วย
บ่าวอีสานพากินพาเลาะครับพี่น้อง
คนสัญจร FC ครับ
และอาจารย์สุชาตินะครับวันนี้เราก็
ครับผม
นะครับพาท่านผู้ชมนะครับ ทั้งโลกเลยนะครับ มาศึกษาหาความรู้ไม้นี้เป็นไม้เถานะครับ ที่เป็นด้านสมุนไพรที่แบบว่าเกี่ยวกับผู้หญิงโดยเฉพาะนะวันนี้เราก็จะมาคุยกันว่า เถาใบดอกเขาเป็นอย่างไรนะครับ ผมก็จะถ่ายท่านผู้ชมได้รับชมกันก่อนนะครับ ว่าลักษณะของเถาก็เหมือนเถาไม้ทั่วไปนะครับ ส่วนใบนะครับ ที่โดนแดดเนี่ยครับเขาก็จะคู่ขนานกันลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วทีนี้ก็จะเป็นตูมดอกนะครับทีนี้
ไล่ไปไล่ไป
ตูมดอกเห็นชัดไหมครับ ตูมดอกนะ ใบก็จะเรียวยาวนะครับ ทอดยาวไป
ผมยังไม่ถ่ายตรงนั้นเพราะถ่ายตรงนี้ด้วย <laughs> มันอยู่ไกล นี่ครับตูมดอกมันนี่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 เห็นไหมครับ
มีนะครับ ตรงนี้ก็มี
นี่ตูมดอกครับตูมดอก
ตรงนี้
นี่ก็ใช่นะครับมี
ครับตรงนี้
อันนี้กำลังจะบาน
เยอะมากครับ อันนี้เป็นพี่โจเรียกว่าเป็นเถาไม้ใกล้สูญพันธุ์เลยว่าได้ครับ
ครับ
ใช้คำนี้เลยครับว่าเถาไม้ใกล้สูญพันธุ์
ก็คือพูดง่ายๆว่า
สวยมาก สวยมากเห็นไหมฮะ
อาจารย์สุชาติบอกว่าเป็นเถาไม้ที่ใกล้สูญพันธุ์ไปแล้ว เพราะว่า
อันนี้เราจะไม่เก็บวันนี้
โดนรถไถใช่ไหม
โดนรถไถโดนคนทำลายบ้างนะ
บ้าวอีสาน ครับมีเยอะแยะนะครับ ส่วนนี้นะครับเถานี้ผมก็จะเอาไว้ที่เดิมนะครับ เราก็จะมาคุยเกี่ยวกับว่า
สรรพคุณมาก่อน
สมุนไพรตัวนี้สรรพคุณเป็นอย่างไรบ้าง ผมขอวานอาจารย์สุชาติพูดสักนิดหนึ่งนะครับ
นี่จะเป็นเกี่ยวกับมดลูกนะครับ เกี่ยวกับยาบำรุงเลือด ยากระทุ้งพิษไข้ แล้วก็ ยาประดงนี่ครับประดงไฟ
เขาเอาส่วนไหนครับอาจารย์
ไอ้ส่วนลำต้นครับ
ส่วนของลำต้นนี้ทั้งห้านะ
ทั้งห้าเลยครับทั้งห้าเลย
ทั้งราก
ทั้ง
ทั้ง
ด้วยใช่ไหม
รากไม่ต้องขุดหรอกเพราะว่ามันจะสูญพันธุ์หมดแล้ว
มันจะสูญพันธุ์ถ้างั้นส่วนที่เราจะใช้นะครับ
เป็น
แล้วสงวนไปด้วยก็คือเราเอาเฉพาะเถาของเขา
ใช่ครับ
ส่วนที่จะเป็นดอกเป็นหมากเดี๋ยวมันก็ร่วงแล้วก็จะเกิดใหม่นะครับ
ใช่ อันนี้จะเป็นยารากหอม
ครับเป็น
ยาหอมมากรากครับ
พูดง่ายๆก็เหมือนพญารากหอมนั่นแหละก็คือหอมทั้งรากเลยเขาเรียกว่าอบเชย
ใช่ครับ ครับ อบเชยเถา
อบเชยเถาตัวเมีย
วันนี้เรามี
ตัวเมีย
ตัวเมียนะครับ
ความหอมมาสองอย่างแล้วนะ
อัน
ว่า
ธนาคารก็หอม
นี้คือพี่โจอันนี้คือลักษณะคือการของเขาใบเขาจะไม่ลายเพราะว่าเขาโดนแดด
เขาโดนแดดนะครับ ส่วนที่ลายๆนะครับ เรามาดูกันนะครับ ส่วนที่ไม่โดนแดดคืออยู่ในที่ร่มนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อบเชยเถาตัวเมียนะครับ ผม นี่แหละครับ
ลักษณะใบ
ลักษณะของใบเอาดูใกล้ๆไหมให้ผมปิดดูใกล้ๆไหม นี่ เขาพอดีเขาหลุดขาดไปนะครับ นี่ดูกับมือผมเลยนะครับ อันนี้คือ ข้างบนใบ อันนี้ใต้ใบจะเป็นอย่างนี้จะไม่ใต้ใบจะไม่มีลายนะอาจารย์
ใช่ไม่มีลายครับ
มันนะ
ส่วนจะมันๆนะครับ ส่วนนี้ก็คือ เป็นส่วนที่ไม่โดนแดดนะครับส่วนที่โดนแดดก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ฮะเราลอง
ครับ
คนละอย่างกันเลย
ดู มาเทียบกัน อันนี้ก็คือโดนแดด อันนี้ไม่โดนแดด
ครับ
นะครับ จริงๆแล้วก็เป็นพันไม้เดียวกัน
พันไม้เดียวกันครับ
ต้นเดียวกันนะครับ
ต้นเดียวกันครับนี่ครับ
พันไม้เดียวกันต้นเดียวกัน
อบเชยนะครับ อบเชยตัวเมียนะครับ
นี่ครับ
ทางด้านเกี่ยวกับมดลูกของผู้หญิงได้ด้วย
แบบนี้ไม่โดนแดดนะครับแบบนี้
นะครับ
บำรุงเลือดด้วยครับบำรุงสตรี
เอ้ยโดนแดด
บำรุงเลือดนะครับ
นี่โดนแดด
โดนแดดครับ
ของสตรีนะครับผม
อันนี้ถ้าไม่โดนแดดเป็นแบบนี้
คือนี่ครับ
ดู ชัดๆเลยนะครับ
นี่โดนแดด
ไม่โดนแดด
นี่
อันนี้คือ
อยู่ในร่ม
โอ้ยไม่
ไม่โดนแดด
ไม่โดน
อยู่ในร่ม
โดนแดดครับผมอยู่ในร่ม
อยู่ในร่มนะครับ ส่วนที่
อันนี้คือโดนแดดนะครับ
โดนแดดนะครับเขาจะไม่มีลายนะครับ
เป็นแบบนี้
แต่ถ้าเทียบกันแล้วคือต้นไม้
ชนิดเดียวกัน
ชนิดเดียวกันนะครับผมไล่มาจากตั้งแต่
อืมครับผม
ลายมันจะชัดนะ
ไถเราแล้ว เถาแล้วนะครับ ว่าเป็น
ลายมันจะ
ครับผม
อย่างไร
ชัดมากเลย
ลายจะชัดมากนะครับ อันนี้อยู่ในร่ม
ครับ
อันนี้อยู่ที่แดดนะครับ
ครับผม
ครับผม
เกิดการสังเคราะห์แสงแล้วก็ตรงลายก็จะหายไปนะครับ
อันนี้อยู่ริมรั้วนะครับ
ครับ อ้าวเรามา
อ้าว
อยู่ริม
สรุป
สรุปแล้วครับสรุปเลยครับผม
รั้วนะ พวกผมอยู่ริมรั้วนะครับ
ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับว่า ลักษณะของใบอยู่ในร่มก็จะเป็นใบลาย
ครับ นะครับ
ครับผม
ส่วนอยู่ในที่แดดก็จะเป็นใบเขียวๆธรรมดานะครับเขาจะมียางหน่อยๆนะครับ
อืม
สมุนไพรตัวนี้เกี่ยวกับมดลูกของผู้หญิงนะครับบำรุงธาตุบำรุงเลือดนะครับ ของผู้หญิงโดยเฉพาะนะครับ
ครับผม
รักษามดลูกได้ด้วย
เดี๋ยว
ครับผม
เม็ดเขาจะเป็นฝักเดี๋ยวเรามาเก็บเม็ดกันรอให้เป็นดอกมาเก็บเม็ดกัน
นะครับ ครับผม อาจารย์สุชาติมีอะไรเสริมไหม
ไม่มีอะไรเสริมแล้วครับ
อ่าโอเค
จบ
ส่วนนี้มะเร็งใช้ได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้นะ
มะเร็งใช้ไม่ได้ครับ
คือพูดง่ายๆเกี่ยวกับบำรุงธาตุบำรุงเลือด
ใช่ครับผม
นะครับเกี่ยวกับ
สำหรับสตรี
เลือด
มดลูกของสตรีนะครับ
แต่ถ้าเราไปเข้าตัวยาตัวนั้นมันก็เหมือนไปกระตุ้นแค่นั้นเองครับไปกระตุ้นคือ
ไปกระตุ้นนิดๆหน่อยๆนี่แหละครับ
สร้างเซลล์เลือดนิดหน่อยแค่นั้นครับแต่
อบเชย นะครับ เถานะครับ ตัวเมียนะครับ แล้วเวลาเป็นดอกเป็นหมากเราจะมาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกทีนะครับชะงัดนักแลสิบอกให้
ครับผม สุดยอดครับ